สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเอสโซนะครับพร้อมด้วย SUZUKI 101นะครับมาพร้อมกับเจ้า Suzuki Swift นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 557,000 บาทนะครับพร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับออกรถเพียง 1,999 บาท มีอะไรเพิ่มเติมตามผมไปดูได้เลยครับ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีโปรโมชั่นอีกมากมายให้สำหรับลูกค้าได้เลือกสำหรับ Suzuki Swift นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน หรือว่าโปรช่วยผ่อนนานถึง 10 เดือนกันเลยทีเดียว หรือว่าจะเลือกแบบขับฟรี 120 วันนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของผ่อนสบายๆแบบ My Way เริ่มต้นเพียง 3,717 บาทเท่านั้นนะครับ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นดีๆจาก SUZUKI 101 ของเรานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาในเพจของเราได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นที่หมายเลขโทรศัพท์ 090-032-7983 เรายินดีให้บริการนะครับ